พี่ผมเลือกตรงนู้นใช่ครับ
แต่ว่าไม่บอกว่าของใครนะ เลือกไม่ได้เขาจับใส่กล่องให้ไป
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ไม่ได้ให้แอดมินมาเขียนหน้ากล่อง
ใช่ฮะ
แอดมินมาเขียนหน้ากล่องเอา
ใช่ครับ ชอบกันไหมเอ่ยนะฮะมีใคร
แต่มาดูว่าสวยบ้าตัวละ 1,600เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับสวยเปล่าชอบกันไหมเอ่ย
แต่ว่า
ไปบนฟาร์มสวัสดีครับ
แต่เราต้องบอกว่าเรา แบ่งแบบไม่ไข่นะ
ใช่ครับ แบ่งแบบไม่ไข่นะฮะ
ถ้าไปแล้วมันไม่ไข่ว่าเราไม่ได้นะ
อยู่ที่นี่ไม่ไข่อ่ะพี่ง่ายๆนะฮะ
แต่ถามว่าไปที่นู่นมันก็อาจจะไข่อ่ะ
ใช่ฮะ นะทีแรกเหมือนท่านไม่ค่อยสนใจเรื่องชาวรากหญ้าแต่ท่านไม่เคยหยุดนิ่งใช่เอาเถอะนะทุกคอมเมนต์ทุก
ไม่ใช่ไม่สนใจแต่ว่า
ครับผม
เรายังผลิตให้ไม่ได้แต่ตอนนี้เราเริ่มจะผลิตให้ได้แล้ว
ใช่ คืออย่างที่ลูกพี่บอกอ่ะ
คือ สมมุตินะ
ครับ
ถ้าเราผลิตแล้วก็ขายรากหญ้าเลยโดยไม่คัดเนี่ย มันจะมีได้เก่งไหมดวง มันก็มีดีมั่งไม่ดีมั่ง
อ๋อ ครับผม
ถูกป่ะแต่พอเราคัดเนี่ยทำราคาให้มันสูงขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับผม
แล้วก็เอาลูกหลานตัวที่คัดเนี่ยเอามาทำให้รากหญ้าเนี่ยมันจะดีฝ่าไหมล่ะ ดวง
ใช่ลูกพี่
มันจะดีฝ่าไหมล่ะ
โอ้นี่ความคิด
คนก็อยากจะได้
ครับ
เพราะอะไรเพราะไอ้ที่คัดไปราคามันสูงไปแล้วแต่ถ้าสมมุติเราไม่คัดอะเรามาทำขายเลยอะ
ครับผม เรี่ยราดเลย
เราก็เหมือนกับฟาร์มอื่นๆตอนเนี้ย
อ๋อ
ที่ว่าขายออกไปดีมั่งไม่ดีมั่งเขาก็ด่ามั่งชมมั่ง
ครับผม
แต่ถ้าเราคัดของเราให้ดีไปแล้วเนี่ย
ครับผม
แล้วเราก็เอาลูกหลานที่ดีเนี่ยมาทำให้ในราคาถูก
ครับ
แต่ตัวที่คัดแล้วเราไม่ได้ลดราคานะ
ครับ
อันที่คัดของเราก็ราคาสูง
ครับผม
สูงกว่าเดิมด้วย
ครับผม
มันดีป่ะไหมล่ะ
ดีกว่าครับลูกพี่
คนที่ได้ชุดหลังมันก็ดี
แต่ทำไมเริ่ม 30,000 ครับ
ราคาถูกด้วยดีด้วยแต่ต้องไปคัดกันเอง
พี่สวัสดีลูกพี่นะฮะ
แต่ต้องเอาไปคัดกันเองใช่ป่ะล่ะ
ใช่ฮะ แป๊บนึงครับ ผู้ใดนอ โต๊ดว่า
เฮ้ยนี่ใครทำเนี่ย
พี่ดวง
ครับ
จังหวัดอ่ะ
ไก่ของวัยรุ่นขี้เมาอ่ะเขารับวันนี้พี่22ตัวเขาบอกให้เอาตังค์พี่ดวง
อันนี้ใครตีบ้าน
อ๋อมันมี
แต่งลูก
ตังเหลืออยู่ครับนั่นเหลืออยู่ครับ
เอาโอเคพี่ถ้าเรายอดมัน90,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมให้ในเคสแล้วกันเนาะเดี๋ยวผม
ส่งยอดมาส่งยอดมา
ไป
ได้
โต๊ดครับ
ทำไม
ว่า
เดี๋ยวส่งไก่
วันนี้จัดส่งของวัยรุ่นขี้เมากี่ตัวนะ
22ตัวพี่
เป็นลูกอะไรยังไง
มันเป็นลูกมาเฟียทั้งหมดเลยพี่
โต๊ด
ครับพี่
เดี๋ยวมึงเอามานี่เลยก็ได้อะมาเดี๋ยวมาดูมาที่29ไร่เลยก็ได้มาถ้าเสร็จงานแล้วอะเอามา
ได้ครับ
เริ่มมาไปส่งที่ไหนไก่อะ
ของส่ง24ไร่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ24ไร่ก็ได้โอเค
ส่งรายละเอียดให้พี่ด้วยเนอะ
ครับได้ครับพี่ดวงพี่ผมคิดส่งรายละเอียดไปให้ครับ
ส่งยอดด้วยโอเค ครับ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 
เดี๋ยวต้องไอ้นี่เพิ่ม
ครับครับพี่สวัสดีครับ
ดีครับ
เวลา
โดนัทสวัสดีลูกพี่สวัสดีพี่ลงมาแล้วเมื่อเช้าได้ยินเสียงสาวๆโทรหาไหมครับพี่ๆนะ มีแอดมินนะครับแอดมินนะ พ่อบ้านคนไหนมีเสียงสาวๆโทรหานี่แม่บ้านได้ยินนี่อย่าไปเคืองกันนะครับเป็นเสียงจาก บริษัทโกเซมฟาร์ม
เมื่อวานมีคนโทรมาหาหนู เบอร์ 092อ่ะเบอร์ข้างกองไก่อ่ะ ใช่คุณไก่หรือเปล่าคะ บอกว่าใช่ค่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ที่ไหนอ่ะ
ว่าอ๋ออยู่ประจวบค่ะ
<laughs>
โกเซ้มฟาร์มค่ะ ค่ะ แล้วก็วางไปเลย
แค่เนี้ย
เช็คอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันเช็ค
เออน่าจะ
<laughs> ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ของผมปีหน้ารู้เรื่อง บึงบูนขี้จ้าโอมหวัดดีเสียดวงหวัดดีจ้าโอม เสียงจากว่าที่เมียผู้ใหญ่ อ๋อ
ใคร
<laughs> ช่างเนทช่างเนทไหน
ช่างเนทวันนี้โทรหาช่างไก่นะ
เออโทรหาเลยนะอ๋อ ช่างเนทได้รับเลยนะทายาทมังกรหวัดดีค่ะลูกพี่พี่ดวงหวัดดี เจ๊กิ่ง MVP เจ๊กิ่งเมื่อวานเนี่ยผมเสียวมากเลยนะ แต่พอดีเป็นผู้หญิงไง บอสชนชนกสวัสดีครับ อีทนวัดทีมสวัสดีครับ <laughs> เจ๊กิ่ง MVP เมื่อวานใครได้ดูบ้างนะฮะเสื้อน้ำเงินเสื้อดำอะไรไม่รู้ <laughs> ลูกสาวกองโจรในเรื่อง50,000ครับแต่เสื้อน้ำเงินใช่ใช่ใช่บอสโอ้ยไอเรานั่งดูไก่เชียร์ไก่อยู่ไข่นุ้ยสวัสดีพี่ดวงสวัสดีครับ MVP แปลว่าอะไรกันหนูยังงงอยู่เลย Man of the Match เลยเนี่ยมาแล้ว ของแท้นะเจ๊กิ่งนะ สุดยอดนะฮะ เอาไประดับ 5 ดาวนะฮะเกือบมีงานนะ